เอาเรื่องมาเร็วเรื่องมาเร็ว
อ่าฮะ
อืม
อ้าวอันนี้มาจากไหนเนี่ยอากงขอเรื่องความรักได้ไหมตอบไปแล้วจ้ะขอได้จ้ะ
เย่
อ่าฮะ เช่า
พี่ไม่ได้อยู่รัสเซียเถอะ
<laughs>
<laughs> ช่วยบอกทุกคนทีว่าน้องไม่ได้อยู่รัสเซีย คุณพระ
พอผมเกาะกระแสบอลโลกไม่มีอะไรฮะ
เออ
เออประมาณนั้นอ่ะนี่เขาบอกว่าเขาเช่าปี่เซียะมาควรทำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
โอ้อันนี้ไม่แน่ใจเลยอะค่ะแต่ว่ารู้แต่ว่าปี่เซียะเนี่ยเขาชอบให้ลูบอ่ะก็ลูบเขาเยอะๆเนี่ยเอามาถึงเนี่ยก็ควรจะจุดธูปเชิญก่อนแล้วก็ถวายน้ำแล้วก็ทำความสะอาดเขาด้วยน้ำสะอาดผ้าสะอาดห้ามใช้ผ้าสกปรก
อ่าฮะ อือหือแล้วไม่มีคาถา
อืมอะไรประมาณนี้
ไม่มีคาถาท่องของ
เอ็มว่าเขามีนะพี่
เขาน่าจะมีเนาะ
ลอง search ใน Google ลอง search ใน Google น้องอิ่มว่ามี
จริงๆหลายๆอย่างก็ลอง search ใน Google ดูก่อนอะเนาะเพราะว่า
อืม
อย่างพอเรา search เราก็ทำตามพิธีที่เราทำแหละพอทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอย่างที่หยิมบอกก็คือเขาชอบรูปชอบอะไรก็ทำตามแบบนั้นเออ
ใช่ใช่
ประมาณนั้นทำไมเขาต้องรูปอ่ะ
เขาไม่รู้ดิเขาเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอ่ะเขาก็เชื่อว่าการลูบเนี่ยแล้วทำให้ ท่านจะชอบท่านจะรักอะไรอย่างนี้
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะประมาณนั้น